ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงกีตาร์ Gibson sg กับ Gibson Les Paul นะครับ ซึ่งมัน มันมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยว เราไปชมตัวแรกกันเลยครับ เป็น Gibson Les Paul ผมเอง ตัวนี้นะครับ เป็น Gibson Les Paul Standard หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ ตัว หกสิบ เอ็กซ์ นี่จะเป็นตัวที่คอบางนะครับ แล้วก็ปิกอัพก็จะเป็น Burstbucker ทั้งคู่เลยนะครับ น้ำหนักตัวเนี้ย อยู่ที่ประมาณ สามจุดหก ครับ ซึ่งเป็นแบบมันน่าจะทำ chamber นะข้างใน แต่มันเบามากเลยอะ เวลาแบบยืนเล่นนานๆเนี่ยสบายมากเลยครับ สีตัวนี้ก็จะเป็นสี Sunburst นะครับ ก็จะมีเฟรมปะหน้านิดหน่อยครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ ปี สองพันเจ็ด นะครับ มือสองก็สภาพดีมาก ในราคาที่แบบ โดนใจมาก นะครับ ครับ และตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Gibson sg ดี หกสิบเอ็ด นะครับ นี่ปี สองพันห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็น ปิกอัพ คลาสสิก ห้าสิบเจ็ด นะครับ ทั้งคู่เลย แล้วก็ มีน้ำหนักเบามากครับ ตัวนี้หนักประมาณ สองจุดหก เองครับ ได้มาในราคาที่แบบ ถูกใจมาก จะเห็นลายไม้ครับ ก็จะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่า Gibson Les Paul กับ Gibson sg มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เห็นได้ชัดก็คือ body ของ sg กับ Les Paul เนี่ยคือต่างกันมาก ก็คือ ต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยอะ Les Paul ก็จะมี body ที่หนาครับ sg ก็จะมี body ที่บางครับ มันก็เลยแบบ มีน้ำหนักเบามาก แล้วก็ sg เนี่ย เวลาเล่นก็จะล้วงง่ายครับ สะดวกสบายเลยเวลาเล่น แล้วก็ Les Paul เนี่ย เวลาเล่นก็คือจะล้วงค่อนข้างยากครับ แล้วก็เสียงของ Les Paul เนี่ยก็คือจะหนากว่า sg ประมาณนึงเลยครับ แต่ว่า sg ก็จะมีความแผดความพุ่งของเสียงนะครับ ซึ่งแบบว่าชาวล็อกน่าจะถูกใจครับ sg ทะลุทะลวงมากเลยครับ ส่วน Les Paul ก็จะหนานุ่มครับ ก็คือไม่ได้ก้าวร้าวถึงขนาด sg แล้วเพื่อนๆชอบตัวไหนครับ ระหว่างทรง Les Paul กับทรง sg นะครับ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ